สวัสดีครับผมเป้ปกรณ์ครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ซอยเสรีไทย 68 นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้นะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้มีตัวรถสวยๆ Fortuner 7 ที่นั่งหน้าพาโดตัวนี้ไม่ใช่หน้าเดิมเป็นหน้าแปลงนะครับเป็นหน้าพาโดชุดแต่งแบบนี้สวยๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับแต่งมาให้ครบเรียบร้อยพร้อมกับทะเบียน 3112 ทะเบียนสวยๆคันนี้นะครับสีขาวนะครับชุดแต่งรอบคันปี 18 2.4V นะครับตัวนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับบอกเลยว่าหน้านี้ไม่ซ้ำใครเป็นหน้าที่นะครับเนื้อหอมนะครับบอกเลยว่าหลายคนนะครับ ตามหานะครับหน้าตามหานะไม่ใช่นะเรียกว่าหน้าเนี่ยไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับขับบนท้องถนนนะครับเห็นเลยว่านี่คือหน้าพาโดและบอกเลยว่าเป็นตัวที่นะครับหลายคนต้องการหน้าแบบนี้นะครับ สีขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับสีขาวตัดกับสีดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ bi-beam LED นะครับลำแสงสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟ daytime เป็น LED ให้4เมตรตรงนี้นะครับซ้ายและขวานะครับและด้านขวาเนี่ยก็มีให้ครบเลยกรอบตัดด้วยสีดำนะครับมีกรอบชุดแต่งเป็นสีดำนะครับตัวรถสีขาวนะครับ กันชนหน้าสวยๆหล่อนะครับเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้มีไฟ daytime เป็น LED มาให้ครบเลยนะครับสเปคนี้สวยๆคุ้มๆนะครับสีดำด้านนะครับ สภาพเดิมๆนะครับกระจังหน้าหล่อๆนะครับสีดำเงาเมทัลลิกตัดกับโครเมียมแบบนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับใต้ท้องสภาพซุ้มเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับรายละเอียดตัวรถสวยๆแบบนี้สเปคคุ้มๆนะครับสเปคคุ้มๆเลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวนะครับตัวนี้กระจกเนี่ยได้มาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดออปชั่นให้มาแบบว่าคุ้มน่าใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรายละเอียดตัวรถภายในแต่ก่อนจะไปลืมบอกเรื่องราคานะครับราคาป้ายแดงนะครับบอกเลยว่าเกือบ2ล้านนะครับล้านครึ่งเลยล้านห้าล้านหกเลยนะครับวันนี้เอาไปแค่นะครับ1ขอแป๊บให้1ครับ949,000นะครับ 2.4V นะครับ 949,000 ฟรีดาวน์งวดละ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทนะครับรายได้ก็ 32,000 33,000นะครับหรือกู้ร่วมกันก็ได้กับแฟนสัก 15,000 16,000เนี่ยกู้ร่วมกันออกได้นะครับขอประวัติดีเครดิตดีนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรออกได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านด้วยนะบอกเลยทุกจังหวัดนะครับเซ็นได้ถึงหน้าบ้านจองและทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับบอกเลยนะครับอยู่ที่ไหนดูคลิปนี้นะครับดูออนไลน์นะครับโทรมาหาเป้นะครับบอกว่าสนใจรถจองรถได้เลยนะครับไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับนี่ไฟแนนซ์เรานั่งอยู่ในห้องนี้นะครับวันนี้เขาหยุดเนาะนี่ครับอยู่ในห้องนี้นะครับไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับบอกเลยว่าบริการฟรีถึงหน้าบ้านนะครับดุจญาติมิตรเลยนะครับรถสภาพสวยๆนะครับสเปคดีคัดมาให้แล้วนะครับมาตรฐานเกรด A นะครับการันตีให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีต่อตัวรถนะครับเอกสารนะครับคัสซีเลขเฟรมโมเดลรถนะครับตรงกันในเล่มทั้งหมดนะครับไม่เดิมไม่ตรงนะครับบอกเลยว่าห้ามซื้อเด็ดขาดเดี๋ยวเป้จะพาดูแต่ละจุดนะครับให้ดูเลยนะครับว่ารถมันเดิมสเปคมันสวยคุ้มตรงปกจริงๆนะครับมาดูกันที่ไฟหน้าด้านขวานะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เป็นไฟลูกแก้วเป็น LED แบบบีบๆนะครับ แล้วก็ตัดกรอบด้วยสีดำนะครับแบบนี้เลยชุดแต่งนะครับเดิมแท้แต่งมาให้ครบแล้วนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่จะเป็นสีขาวนะครับและด้านหน้านะครับจะมีกระจกนะครับเป็นของเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับเดิมแท้โตโยต้านะครับภาษีพรบนะครับหมดปี68นะครับ เรียกว่าตรงนี้เราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับต่อให้ฟรีนะครับต่อให้ฟรีทุกคันเลยนะครับ คันนี้นะครับผมบอกว่าเรียกไมล์น้อยมากๆนะไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์เซอร์ไพรส์ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวพาไปดูนะ คิ้วนะครับซุ้มล้อต่างๆมีให้ครบแล้วนะครับคิ้ว2นิ้วนะครับแต่งมาให้ครบเรียบร้อยนะครับพร้อมกับยางมิชลินนะครับยางมิชลินขอบ18นะครับแม็กเป็นปัดเงาเทาดำนะครับคู่หน้าดิสเบรกระบบเบรก ABS นะครับยางมิชลินผมบอกเลยว่าแค่เกจยางก็หลายหมื่นแล้วนะครับและดอกเนี่ยหนาๆนุ่มๆแบบนี้สะพานยางเหลือเยอะนะครับดอกไม่แข็งกระด้างนะขับไปทางลื่นหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยยางยึดเกาะถนนดีมากๆนะครับ และนะครับซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆเนี่ยได้มาสภาพเดิมนะครับโช้คสปริงต่างๆเนี่ยเดิมไม่รั่วไม่แตกนะปีกนกบนปีกนกล่างนะครับเดิมแท้สมบูรณ์นะครับเดิมแท้สมบูรณ์ครับช่างของเราฝ่ายจัดซื้อของเรานะเช็คให้ละเอียดทุกจุดแล้วนะครับส่งให้ดูนะครับทุกจุดเลยนะครับปีกนกบนปีกนกล่างทุกเซ็นเซอร์ต่างๆได้มาเดิมครบนะครับยางเหลือเต็มๆแบบนี้นะครับ และผมบอกนะครับยางเนี่ยถ้าเรื่องของยางนะครับยางมิชลินเนี่ยเป็นยางที่นะครับ ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะทางเรียบทางฝุ่นนะครับไปได้หมดเลยนะครับ สีเดิมสภาพเดิมกระจกนะครับมองข้างนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ พับได้แบบไฟฟ้าและปรับได้นะครับ4ทิศทางนะครับตรงแผงคนขับนะครับแผงประตูคนขับเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์เนี่ยมีชุดแต่งมาให้ครบแล้วนะครับเสริมหล่อมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับฟิล์มกระจกนะครับรอบคันเนี่ยติดมาให้พร้อมเบอร์60นะครับและกระจกทุกบานเป็นของแท้ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับข้อดีคือของเดิมแท้นะครับไม่มีปลอมแปลงนะครับได้ตรงปกนะครับตรงปกเลยของเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ หูจับประตูนะครับจะเป็นตัวโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาใส่นะครับ เวลาใส่กับรถที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ มีเสน่ห์นะครับรถมีเสน่ห์สวยลงตัวน่าใช้นะครับ เวลาขับไปมันจะสะท้อนแสงมันวิบวับวิบวับนะครับทำให้เห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยให้ตัวรถนะครับสะท้อนแสงสวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าขับไปทางไหนใครเห็นก็บอกเลยว่าสวยว่าหล่อวิน่าใช้นะครับ ดูดีมีภูมินะครับ ราวบาร์แคริบอยต่างๆเนี่ยข้างบนก็มีให้ครบนะครับสองด้านเลยนะครับ เอาไปใส่นะครับพวกแคริบอยไปแคมปิ้งนะครับข้างบนได้เลยนะครับ เสาอากาศตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นเสาตั้งนะ จะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin แบบใหม่ครับ รับสัญญาณได้ดีนะครับ รับคลื่นวิทยุได้ดีกว่าเสาแบบตั้งแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับนะครับมีสเกิร์ตด้านหลังมาให้นะครับนี่สเกิร์ตด้านหลังมีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่3ที่เป็น LED นะครับ เห็นเด่นชัดเลยนะครับ มีเพิ่มมาให้เรื่องความปลอดภัยนะถึง 3 ดวง ตรงกลางซ้ายและขวานะครับ เป็น 3 ดวงมีมาให้ครบแบบนี้ ฟิล์มด้านท้ายสวยๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ กล้องถอยกล้องหลังมีให้พร้อมทะเบียนนะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ และเซ็นเซอร์ถอยนะครับ เพิ่มเรื่องความปลอดภัย ก็เป็นเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ 2 จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอย 2 จุด ท้ายชุดแต่งนะครับ เป็นของพาโดทั้งหมดนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นดำสีดำด้านตัดกับสีขาวตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับ ใต้ท้องสภาพซุ้มล้อต่างๆ ได้มาเดิมหมดเลยนะครับให้ดูนะครับส่องให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับโช้คซับนะครับ ลูกหมากต่างๆ เดิมหมดนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายเช็คให้ละเอียดทุกจุดแล้วนะครับ รถนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุก 40,000 โลนะครับ ทุก 40,000 โลนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ทัก150,000ค่อยเปลี่ยนโซ่ timing พวกนี้นะครับ แค่นั้นเองครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ บั้นท้ายก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ มีปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ประตูท้ายจะเปิดได้แบบไฟฟ้าแบบนี้สะดวกสบายนะครับ ผู้หญิงผู้ชายเอาไปใช้นะครับ เป็นรถคันแรกคันที่ 2 ก็ได้นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับ ใครมีครอบครัวนะครับ7คน5คนนะครับเกิน3คนขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเอาไปใช้ได้เลยนะครับรถครอบครัวนะครับ ใครกำลังสร้างครอบครัวนะครับอยากมีครอบครัวเอาคันนี้ไปใช้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ เป็นรถที่สวยตอบโจทย์น่าใช้ไม่ลงไม่น้ำเนี่ยโครงสร้างเดิมนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ลงไม่น้ำรางนงรางน้ำเนี่ยเดิมแท้หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่ขยับซีต่างๆ เดิมแท้หมดนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับนี่เดิมหมดเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไฟท้ายสแตนเล่นะครับของแท้ของเดิมนะครับ ของแท้ของเดิมของเขาเลยนะครับ และมีโช้คซับด้วยนะครับ มีโช้คซับทำให้เวลาเปิดเนี่ย มันเรียกว่าช่วยผ่อนแรงในการเปิดนะครับ ถ้ารุ่นก่อนรุ่นเก่าอาจจะไม่มีให้แบบนี้นะครับลองปิดดูนะ กดปุ่มปิดนะครับ นี่ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับผมจะบอกว่านะครับ มันป้องกันการหนีบด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ มันป้องกันการหนีบด้วยนะครับ สมมุติว่าแบบเนี่ยปุ๊บเราปิดไปใช่ไหมครับ เรายังอยู่เนี่ยมันปุ๊บเนี่ยเขาปิดปุ๊บนะครับ ปิด ปิดนะครับ ป้องกันการหนีบด้วยนะครับ สมมติโดนหัวเราอยู่ปุ๊บนี่ มันก็จะหยุดให้แบบนี้เลย นี่คือตัวออปชันที่เขาเสริมให้มาเรื่องความปลอดภัยนะครับ ของตัว Fortuner นะครับ เบาะตรงนี้พับได้ 60 40 นะครับ พับนับขึ้นแบบนี้เลยนะครับพับขึ้นแบบนี้ได้ แล้วเบาะตรงกลางก็พับนอนระนาบไปได้นะครับ เอาลูกเอาหลานนะครับ พับนั่งพับนอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่เก็บสัมภาระก็ได้เยอะเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบยางรั่วยางแตกเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวใครไม่รู้เนาะมือใหม่นะครับ เรื่องการแนะนำการใช้รถนะครับ โทรหาเป้ปรึกษาเป้ได้เลยนะออกรถกับเป้นะครับเหมือนมีที่ปรึกษาเรื่องรถให้นะครับ การใช้รถการถนอมรถการดูแลรถทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เซลล์นะครับ เรียกว่าไม่ใช่เซลล์เรียกว่าดูแลกันถึงที่สุดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเป้นะครับ ถามได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าซื้อไปแล้วเป้ก็ดูแลให้ เรียกว่าตลอดชีวิตเลยกันนะครับเรียกว่าดูแลช่วยเหลือตลอด service ได้นะครับ สงสัยตรงไหนโทรมาถามได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ และดูนะครับ ด้านในนะเบาะแถว2นะครับ จะได้มาเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สามารถนะครับจะนั่งได้ถึง3คนแล้วก็พับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้นะครับ นี่พับ60 40 แบบนี้ได้เลยนะครับ60 40 พับได้เลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับ สภาพเดิมพนักพิงแขนมีให้ครบนะครับ มีที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟให้ด้วยนะครับ สวยเดิมนะครับ สเปคน่าใช้คุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี power rate ให้นะครับ ตรงนี้ 1 จุดนะครับ fast charge ตรงนี้จะเป็นปลั๊ก AC เป็นปลั๊กไฟบ้าน 1 จุดนะครับ มีให้ครบเช่นกันนะครับ ที่หิ้วของจุดตรงนี้จะรับหนักได้ 2 กิโลนะครับ รับหนักได้ 2 กิโลเลย แล้วก็เป๋าจิงโจ้มีให้ซ้ายและขวานะครับ ส่วนแผงตรงเพดานนะครับ จะมีเรื่องของปรับเรื่องแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะ เรียกว่าเย็นถึงด้านหลังนะครับ แอร์มีให้ทุกจุดเลยนะครับ ตรงหน้า 2 กลาง 2 หลัง 2 นะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ เรียกว่าแอร์เย็นทั่วรถเลยนะครับ โครงสร้างรถนะบอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันนะครับ เดิมๆนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ โครงสร้างบอกเลยว่าเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ถ้ามีโดนชนนะครับ เราบอกเลยว่าเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ ชุด ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้ได้หมดปกตินะครับลำโพง 4 ดอกรอบคันดังๆ แบบนี้นะครับ มี Smart Entry มาให้ด้วยนะครับ เวลากดเนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ กดล็อกได้เลยนะครับ แต่กุญแจจะต้องอยู่นอกรถนะครับ ด้านในนะครับจะมีลำโพงให้ซ้ายและขวานะก็ดอกแหลมมีให้ 2 ดอกแบบนี้เลย คันนี้บอกเลยว่าซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาโทรมานะครับ ตัวนี้เป็นชัวหน้าพาโดนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แบบ Full Option Airbag มีให้ครบซ้ายขวาหัวเข่ามีให้ครบหมดเลยนะครับเสา A เสา B และ push start ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับพร้อมวงแหวนโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับที่วางแก้วน้ำกาแฟก็มีให้ครบเลยนะครับไมล์นะครับผมบอกก่อนว่าแค่50,000นะครับไมล์57,000 โลนะครับ ไมล์57,000 โลอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดีกว่านะครับ มาลองสตาร์ทกันนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ central lock มีให้พร้อมครบเลยนะครับเบาะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับอ่ะมาลองดูนะครับ สตาร์ทกันดีกว่านะครับ มาลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ สตาร์ทก็ง่ายๆครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทแบบนี้นะครับ มีจอให้นะครับ เป็นสีโทน black สีดำแล้วก็ตัดด้วยลำแสงคือเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เรืองแสงกลางคืนเห็นเด่นชัดนะครับ ไมล์57,000 โลนะครับ ไมล์57,000 โลเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าเราคัดให้แล้วนะครับ ไมล์น้อยๆแบบนี้นานๆมีมาทีมีมาหนหนึ่งนะครับ จอมีให้นะครับ มีจอให้ แล้วก็นะครับแอร์ออโต้เห็นไหมครับ นี่ได้แอร์ออโต้นะครับ มีช่อง AUX ให้ USB ให้แล้วก็ Power มีให้ครบเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟตกแต่งด้วยลายไกด์วูสวยๆแบบนี้หรูหรานะครับ ดูดีดูแพงเลยนะครับ เกียร์นะครับ เป็นหุ้มหนังยูเทนแบบนี้นะครับ และก็นะครับใส่เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายมากนะครับ ขับง่ายนะครับ ค่า service ก็ถูกดูแลก็ง่ายนะครับ แค่นะครับ แค่นะ แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแค่นั้นเองนะครับ ดูแลนะครับ ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับทุก10,000โลและนะครับ น้ำมันเกียร์ทุก40,000โลนะครับ ช่องเก็บ mini box ตรงนี้ก็มีให้เก็บความเย็นเก็บแก้วน้ำเก็บขวดได้หมดเลยนะครับ เอกสารต่างๆ มีให้ครบนะครับ นี่ที่มาที่ไปรถชัดเจนตรวจสอบได้เชื้อเพลิงดีเซล4สูบ150 แรงม้านะครับ สวยคุ้มสเปคน่าใช้นะครับ ตรงนี้ก็ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบนะครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับเป็นไฟ LED ไม่ใช่ไฟดาวไลท์สีส้มนะครับ บอกเลยครับถุงซีลยังอยู่เลยยังไม่ได้แกะเลยสภาพใหม่มากนะครับ รถบ้านนะครับ สภาพมือเดียวเช็คให้แล้วทั้งระบบภายในภายนอกนะครับ เครื่องยนต์ระบบไฟนะครับ ช่วงล่างเช็คให้หมดแล้วนะครับ โดยช่างทำการของเพชรยนต์นะครับ ไมล์57,000 โลไปดูเครื่องกันหน่อยนะครับว่าเครื่องเป็นยังไง ไปดูครับไปดูกัน ผมจะบอกว่าตัวพวงมาลัยคันนี้มี paddle shift เกียร์มาให้ด้วยนะครับ นี่ สามารถใส่เกียร์ตรงมือได้เลย ตรงนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงมาดูกัน ตัวเครื่องนี้นะครับ ขนาด 2.4 นะครับ 2.4 ลิตรนะครับ 2,398 ซีซีนะครับ มากับโฉมหน้าที่เป็นหน้าพาโด้นะครับคานหน้านะครับ ซ้ายขวาได้มาเดิมหมดเลยนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีชน ไม่มีบิดงอนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมสภาพเดิมนะครับ รอยต่อต่างโทนเดียวเท่านั้น โทนเดียวกันหมดเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ นี่เดิมครบสมบูรณ์นะครับ เดิมๆครบเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับอ่ะ เดี๋ยวเป้เอาเอกสารให้ดูนะครับสำเนาจะต้องตรงกันในเพจนะครับ ไม่ตรงไม่เดิมอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับอ่ะมาเช็คกันหน่อยนะครับ เช็คกันหน่อยนะครับ ตรวจก่อนครับที่จะซื้อนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับเจ้าของรถนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ คุณมาริสาเจ้าของเก่าเนาะก็โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของเอกสารบ้างนะครับ เลขตัวรถนะครับ 48106 นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับ 48106 นะครับ มาดูกันนะครับ ดูนะครับนี่ 48106 เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมตรงกันเลยนะครับ ตรงกันเห็นไหมครับ ต้องแบบนี้นะครับเลขฟงเลขเฟรมต่างๆนะครับ ไม่ตรงไม่เดิมไม่ดีอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับ คันนี้นะครับก็ดูแลง่ายเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เหมือนกับตัวล็อกโคเลยนะเครื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะครับ เข้าศูนย์เปลี่ยนได้เลยประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ไปด้วยกรองโซล่าตัวนี้เป็นดักจับของพวกดักจับพวกน้ำของเสียอะไรพวกนี้ก่อนเข้าหัวฉีดเครื่องรถนะครับ ก็ยืดอายุการใช้งานของรถไปด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยทุก 40,000 โลนะครับ แล้วมาดูตรงนี้จุดสำคัญนะครับ นี่แกะดูตรงนี้นะครับ มันจะมีพวกโลโก้ CL CR เห็นไหมครับ นี่กล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ CL CR นะครับ แบบนี้นะครับคือเดิมนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีโดนชนนะครับ ดูได้เลยครับ CL CR นะครับ แกะดูนะครับ นี่เห็นไหม CR นะครับอย่างนี้ สภาพเดิมนะครับเดี๋ยวกรองแอร์กรองอากาศเดี๋ยวเป้เช็คให้นะครับ เช็คให้นะครับ ถ้าดำเดี๋ยวเป่าให้แต่ถ้ามันแบบตันอะไรเงี้ยเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายรถสวยๆแบบนี้เอาไปใช้คุ้มๆนะครับ สนใจทักไลน์ดีโทรมาเลยนะครับ มาขออนุญาตปิดฝาเครื่องแป๊บนึง ผมลืมบอกนะให้ดูฝานะครับ นี่สติกเกอร์มองกรโรงงาน ซีลนะครับ เดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับ เดิมเลยนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับซีลต่างๆอยู่ครบนะครับ ฝาเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยใครสนใจนะครับทักไลน์ดีโทรมานะครับ ฝาเดิมจะเป็นโลโก้ของโตโยต้าปั๊มอยู่แบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ เครื่องเดินเงียบปกตินะครับคอมแอร์ทำงานปกติเลยคันนี้เช็คให้ละเอียดแล้วนะครับ สวยเดิมซื้อได้ครับสำหรับใครที่สนใจ Fortuner 2.4 ตัว V ปี 18 หน้าพาโดคันนี้รุ่นพิเศษหายากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟทางมีให้ครบสวยๆหล่อแบบนี้ ทักไลน์ดีโทรมาที่ 0947894848 นะครับ 150 แรงม้า คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ สวยน่าใช้สเปคหน้าครบเลยนะครับ หรือชอบโฉมหน้าเก่ามีให้ไหมมีให้นะครับ ใครสนใจทักไลน์ดีโทรมาได้เลย วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลากันนะครับ สวัสดีครับ